สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะบอกว่าจะอยู่ทางในหรือกับต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเขาสู้ส่งของพวกเราเมื่อนี้มาพบกับเบ้าแก้วคือเก่าท่านผู้ชมเนาะเมื่อนี้บเบ้าแก้วจะพา,าจะเดินทางไปบ้านปะเกาะพี่น้องนี่คือทางนี้พี่น้องทางลังนี่มาเนี่ยนี่เดินทางเนาะเดินทางไปหม,มู่บ้านปะเกาะเมืองโต่อยแขวงสารวันพี่น้องของพี่น้องเขาชุนเ่าโต่อยเนาะเมื่อนี้จะไปยำยำทำเขาวทางพอ,อ่า ทางพญใหญ่งพนเนาะพญใหญ่งพนที่ว่าคลิดผลก้อนห่อนเด้ถ่ายเนาะพญพใหญ่งพนได้เมียสองคนพี่น้องที่ว่าดนแล้วไปติดอ่าไปยามยาม่นเมื่อนี้เ่าสิไปยามยาม่นเนะาะโอ้โหพ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่ไปไปติดตามนกันพี่น้องไปทางหน้าพี่น้องเลยเน้อนี่เส้นทางของเ่าการเดินทางเผื่อมู่บ้านนี้ห่างจากตัวเมืองประมาณสาักกิโลพี่น้องไปติดตามนกันเลยพี่น้อง ผมมาโหดเฮยื่อพันแล้วเนาะถายชันดิเอ้จื่อเนาะโอ้จื่อเธอเนาะป่าเฮือนนี่ยังคือเก่าโอ้ท่านเห็ดไม้แล้วเนาะเห็ด่อคนคว้าไม้แลยเออเห็ดไม้เน่มันร่มมั่งเลยตัวนี้นี่เออมากเลยมันร่มจะได้สบายดีป่ะไปเจ็บปวดใครดิสบายดีสบายดีอยู่เนาะอ่าลูกไปใช่หรืลูกไปไปอาบน้ำเนี่ยอาบน้ำเลย เออนี่เนาะตาประสมนี่ยังสภาพเดิมโอ้เพือนเพนยังสภาพเดิมเลยเพิ่น<อ>ขัตัวนี้มักแล้วเนาะอือมนันเก่าเลยมกเลยยังเดอดแต่ลังนี่โอ้เฮ็ดใหม่เด้นี่เนาะแม,นแม,นแมน่แมนบ่นี่เฮ็ดใหม่บ่นี่ใกคร่งเก่าันโอ้คร่งเก่ามาเฮ็ดเนาะแม่นๆๆอ๋อนี่พื้นงไฟ ควายเจ้าบใหญ่น uh ี <cat Bal im ate> <ira> oh. wow. ่ควายเจ้าบอนี่ควายเจ้าบอนี่เจักโตเลยควายตัวเดียวนี่ลูกกเอาลูกจะเอาพวะสามตัวควายคุณเอาไม่ไหมนี่บ่ช่องช็อปปี้เลยเนี่บ่บม่นบบเมนตัวควัยไทยเนาะ กพูนันนนนัยังเนาะเมื่ออยู่ฉบองนี่นะบ้านฉบอกโอ้สภาพนี่เถื่อนเพิ่นเป็นเถื่อนอะไรน้อยพี่น้องกันเนาะหัวตะสมองเกย์ด่านปอาบน้อันนี้บอนเฮดกินเจ้านี่เนาะมันเหมืออันนี้บอนเฮดกินเจ้ามันบ่นเนี่ยหนังนี่นะบอนเจ้าเฮดกินเฮดยักษ์มันแบบนี้เออเป็นขั้วเนาะ โอ้อันนี้เป็นเฮือนใหญ่นี่<ใ>นยังส<ะ>ภาพเดิมเนาะโดนแล้วได้บริมาบุา๊มเป็นบุ๊มเนบุ๊มเป็น4-5เดือนแล้วบริมาหาเนาะขวบบริมา4-5เดือน,ลน,นเลยได้เนาะจะยังจืดเนาะจืดอยู่เนาะโอ้โหนี่คุณผู้ชมใส่ชังกัสีอ้าเนาะอันนั้นเอาผ้าห่มอ,อัดเลยตัวนี้เนาะอ่ะาคักลาย <laughs> เออโอ้โอบนไก่คันนี่อ่ะบนบนไก่ไข่ได้หนีนน่เนาะอ่าไก่ไข่ผสมอือโอ้เป็ดพ่อใหญ่บันนี่แม่นบอกเป็ดเจ้าบนนี่อ่าออ่าอ่าา,านะจนลืมซื้อไล้เจ้าเนี่ยชักซื้อนได้แล้วลืมเลย,จ,ยจุยสมจนะุยสมเนาะโอ้จุยสม ได้เมียชองคนมาได้บัตธรรมดาเลยเนาะอันนี้เท่าเลยเนาะเท่าเลยได้เมียชองโอ้ยยังหนุ่มหน่อยก็ผู้สาวเห็นมันงามงามเมนนะธรรมดาเลยน้ำงามคนมันรอเนาะได้โชวจักปีอลไรเป็นอันไหนอายุจากปีอลไเป็นเก้าสิบแปดปีเก้าสิบแปดเลยป้ายังอีกสองปีเนาะเก้าสิบแปดปีได้เงียชองคนลูกเจ้านี่จากลูกลูกเจ้าจะค้นทั้งหมดเนี่ ชอบแม่เนี่ยบแม่แม่แปดคนแปดปุ่นเนาะเออแม่น้อยนี่อันแม่เอาตำลักสี่คนผู้คนเลยสิแม่ผูกคนสี่คนอืมโอ้โหอ่าพี่น้องเลยนี่พ่อใหญ่คนเนาะพ่อใหญ่อ่าจี่มเนาะเป็นบ้พ่อใหญ่จี่มบ้านยังบ้านบางเกาะบ้างบางเกาะเนาะเออบางเกาะน้อยบางเกาะน้อยเมืองตัวแข็งสลวร์มีจักเรื่องขาดดีบ้าง จัดแล้ว1อาสไปบปลายเจ็ดแปดเก้าสิบเบสองสบามสิบสี่ปีเอาสิหลังเือนสิบสีหลังคาเือนเนาะโอ้สิบสี่หลังคาเือนปีนี้ได้ได้มันลายบันยัเปนใหญ่บลายลายปนลานะได้จากต้นปีนี้ระวัง แล้วระบบกนมันแล้วเราเด่นมัดมัดแล้วมัดเลยมัดแล้วไผ่ไม่อีกไผ่ไม่ไผ่ไม่ปลูกไม่อีกอยาทมันปลูกเรื่องชี้จากปลูกแมนแมนแมนโอ้ยยำนี่มันตายนะไผ่มันเลยชื่อเขากินเนาะแมนบอกเออชื่อเขากินไผ่นี่บพอได้เฮ็ดเลยไปหายปลูกเขาหน่อยพอได้เฮ็ดแล้วเฮ็ดตะชุนมันเฮ็ดว่ได้นะเฮ็ดตะชุนมันนี่เจ็บนี่ปลูกเข่าอืมอืม ก็แค่นี้บ่มีบนทางเนาะมีแต่เห็ดชวนตันอะไรเนี่ยเห็ดชวนเนาะไห้ในบนเห็ดแล้วเนาะเห็ดเห็ดแต่ชวนเดี๋ยวนี้นี่ยมดบานตอนนี้เห็ดเตชวนเลยมั้งบ่มีแต่ชวนเลาะโอ้เขาเศร้าเห็ดเขาเห็ดเขาเห็ดเจ้านี่ต้องซื้อเขาคูปี้ได้เบิ่งนี่เนาะยังว totally> um ่าเจ้านี่ยนะต้องซื้อเขาคูปี้มันบ่ในบนเห็ดไห้เด้ ต้องคายมันเลยไปซื้อเขาเื้กเล็กเล็กเตียงกันเนาะเอาเขาศพหนึ่งกับเจ็ดแสนได้เด็นี่ยหกแสนหกแสนหาเขามาส่งฮอนนี่บะไปซื้ออยู่ในเมืองคุณบอ่คันไปซื้ออยู่เมืองคันเราไปค่ายอยู่นี่กับหกแสนเจ็ดแสนหกแสนหาเลย มีคนมาขายอยู่นี่ยนี่ซื้อน้ำกระเจ้าน่องกระเจ้ามาขายเนาะปีกายหันชิบชิบชิบชองกระชอบเออเออเข่าเข่าอันชองลานนี่ยชิบกระชอบจะกคุ้มกินเขาชาเนี่ชิบชอบแต่ข้นอยู่เห็นปะไงห้าข้นห้าข้นทางลูกชายลูกชายยังอยู่นี่ปะลูกชายยังอยู่นี่ปะ ผู้ชายบ่เออลูกชายบ่มีบ่เออผู้นึงผู้นึงเนาะเออบ่แม่นยังน้อยบ่ใหญ่แล้วบ่น้อยอ่ะบ่ฮอดเราอายุ10ปีนะเออโอ้โหเร็วเร็วฮ่าฮ่าฮ่าตุ๊กี้เหรอหนอดอ่ะไอ้ตุ๊ก โอ้สิปีเนาะปุ้ยได้ปุ้ยได้สิปีนี่โอ้ปุ๊บน้ำปุ๊บน้ำบ่อืกโอ้มันพู้นี้บ่คุยไทยคุยไทยตอนนั้นแม่นบ่อันนั้นแล้วโอ้ใหญ่เลยนี่เนาะตอนคุยไทยยังน้อยๆได้ตอนนั้นสิปีเออเห็นอยู่ตอนโนเพิ่นอันนั้นตุ่มกับน้องเออเห็นเราตุมหอยอยู่ในยืนครัวยังน้อยๆตอนนั้นยนังใหญ่แล้วเนาะเพิ่นและเป็นผู้เฮ็ดเวียเฮ็ดงานมันบอกมือลาวเลย เออ er, เป็นหลักเป็นแรงในครอบครัวเนาะดีแล้วแม่กับเทาก็เท่าเนี่ยเฮ็ดได้บ่ยิ่แต่คนเดียวเหล่ากับปลายน้ำเลยแมนแมนแมนสวยเฮ็ดลายเฮ็ดนักลายกับไรเนาะเทาเลยต้องเฮ็ดนั่นค่อยๆเอาเบาๆเอาละนีเก่าสิบแปดปีเลยยังอีกสองปีก็ร้อยปีนะเออร้อยปีสนทานเติมได้บ่ได้มือมือเฮาเกิดห่าวก็ได้หู้เลยอ๋ออายุ หลับแต่ก่อนเนี่ยมันกวาดเลยสิแมนแมนได้เล่ย์ลอยไปเนาะแมนแต่ละมือนี่ได้ยังกินพ่อใหญ่กินไม่ไม่ได้กินข้าวเหรอนี่ยกินเนี่ยยากดิเออแกกินแนกยากก็ยากแล้วห่าพ่อพงศีเออฮัลโหลได้ได้แต่ละมือได้ยังกินเลยกินผักกินอย่างแล้วกินผักกินอย่างเนี่ยทานไปืมเนรือที สู้บ้าขึ้นเด้อคาเจวเนาะจวกินามเียบ่ยามนมันนี่มีเงินซื้อแนวกินอยู่เอออันมันได้กินอยู่เออัได้กินอยู่นบ่ได้บ่ได้นมันนี่บีแล้วาให้ลูกซื้อบ้าโอ้แนว เป็เนแนวแนวอย,ยากกินแตวมันเซ็บๆมันเนาะ,อะโอ้นี่ว่าลูกสาวจะมนันเลโอ้ใหญ่แล้วเนาะ,อะตอนนั้นยังน,น้อยๆเด้เอามาตอนนั้นเนาะบ่าช้ำนี่นาามมแล้วนะแน่นออมาแต่อาบน้ำทำสมลูกสาวคนปนนีีเลยเป็นหลักเป็นแรงในครยมันขูมันดีขึ้นมันได้ขันจะขึ้งมันช้ำช้ำเดือยมันเรี่ยวหอดอกช้ำเร่อยช้นั้นแหละจากเดือนยังบม่ชื้นไม่ชือแหละจากเดือนได้แล้วคนมาเราเราชื้นเลย เออฮู้จือเนาะเปิ้นสิพาไปเขาเห็นาอเราเห็นบ่เออเออดีแลดีแลให้เขาไปเบิ่งหลายๆโลดเออผัาะกะน้อยเงี่ยงโตยแฟงสารวรรพี่น้องของพี่น้องชนเผ่าตะเอ้ยเนาะโอ้นี่มูเจ้าบ่พ่อใหญ่นี่บ่แม่นบ่มูจะบ่นี่นี่น่ะมูนี่น่ะบ่แม่นบ่มูนี่บ่แม่น เออเนาะเป็นเรียกนะท่านผู้ชมตอบรรยากาศรอบๆบ้านเนาะประมาณนี้นะ้ามีแต่เฮือนลังไงด้วยสิบสี่ลังคาเฮือนพี่เนาะเออมาแต่หากินเอ่ออายะเพิ่นเนาะฮาประเทศไยอายะมันยานี่เพิ่งได้อีกบ่หากินนะนะ ไปด้แตกูได้แต่กปูหินเลยเนาะกระปูหินกับพักนั่นแหละอ่าสำนันแหละอันอื่นไม่ได้ดอกเอผสมเออมัดทันี้เนี่ยปอันนี้ยังนี่เอนางทีราเรียกเออกระปูนี่เออนี่หละไปหาแต่ละมือไปหากระปูนี่นะ ออ <laughs> นี่เนาะคือผู้ทีซองน้องเมียผู้ที่ซองคนเนาะอ่าก็เห็นหน้าเด่นโอ้ลูกสาวาได้นอนอยู่นี่เนาะเออลูกสาวาทาผู้บ่าวนอนอยู่นี่นี่ <laughs> <laughs> นี่บองเหกินเห็ดยาคนพี่น้อง <laughs> หนึ่งเขาแล้วเรได้เบิ่งเลยนี่แหละอาหารแรงอันนี้ผู้ลาบอนนี่ลูกลาบอนนี่เออลูกลานเนี่ยเนาะกินขนมมาละกินมาขนม <laughs> ขนมเด้อ <laughs> บ่ยยานเด้อย,ยานยังไงมาถ่ายนะ อ้านี่ขนมเนี่ยโอ้งามเลยด้อใหญ่จังเลยเฮียนงเฮียนน่บ่นิเขาเฮียนบ่เฮียนห้องได้ปีนี้เยห้องได้เราเฮียนปีนี้ห้องปนึงหรือปอนสงเราเฮียนบ่ห้องยังจะเฮียนละปนึงมาเรีนปนม่เอ้ยแล้วปอองอ่ะปโอ้บุเป็นซ้ำ ไ่ได้อาจารย์สอนบุเป็นซ่ํมเลเออบอว่าพอ่เนีช่องแง่เรียมาดีใหญ่กว่าน้อได้ป่านี่นีไปแต่เศ้าบ่นี่แต่เศร้าบ่จะไปหาเนี่ยได้ป่านีใส่วนเหรนาะี่เลเ็บของนะนี่แหละ ชอบมืดเออเนี่แหลเนี่ยแหละต้มเจลอ่าเนี่ยนี่แหละชิดบันโนขโค้งนาเขาเนี่ยนี่แหละหากินแบบธรรมชาตินี่แหละหาปูหาปลากินนะอืออืออาขอบใจขอบใจขอบใจเดินไปใหญ่เด้อขอบใจอะไรกับกล่นบัตนี้ขอวิดกั๊ปได้บัตนี้ได้เด้อมือมือนาขวิดมายาไม่เด้อขอวิดกับได้บัตนี้ได้มันคำอลไรมันมามันซาเทพพุ่นนะทายเทพพุ่นไปก่อน ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อเจ้าเด้อรักษาสุขภาพเด้อมื้อหน้าค่อยมาใหม่เด้อ FC <oughs> คิดฮอดจะได้ก็ะธรมฮาอยู่ได้เออใช่แหละพ่อใหญ่ได้เมียาชองหมดน่ะ <c oughs> เอออันเน,นาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่ม,มีหยังหลายเนาะก็ประมาณนี้พี่น้องได้มาเยี่ยมยามทําข่าวทางพ่อใหญ่เพิ่นที่สุดกคนได้ถ่ายคลิปนึงพี่น้องอาจจะจือเนาะ FC บรรดาพี่น้องทุกฝั่ง่เป็นาจะพังลาวพังไทยหรืออยู่ต่างประเทศเนาะก็อาจจะจือเนา,าจจะพวกนี้เนาะ ตอนนี้อายุเก้าสิบแปดปีเลยพี่น้องเพิ่นเนาะได้เมียสองคนพี่น้องนี่เพือนซาำยังสภาพเดิมพี่น้องบริเปลี่ยนแปลงเลยถ้าผู้ใหญ่งจะดีท่านใดอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้เพิ่นเนาะก็ติดต่อทางทีมงานเขาได้ทางเขาจะเป็นสะพานบุญให้เราเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจมาได้ทุกทุกพังเนาะที่ติดตามและการบสมโดยต้นจนจบเนาะขอให้ผู้ใดเข้ามาไม่ก็อย่าลืมกดติดตามพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคอมเมนต์ใต้คลิป พือเป็นกำลังใจทางทีมงานพวกเขาเหตุคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอเกล้าวมาสบายดี